สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมค่ะ และท่านสามารถตรวจสอบราศีของท่านตามโหราศาสตร์ตะวันตก ในใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึงจนถึงวันที่ 2 มีนาคมค่ะ ก็คือ 5 ใบด้านบนนะคะ ส่วน 5 ใบด้านล่างเนี่ยเป็นไพ่ clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบ ในเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการเงินกันก่อนเลยนะคะ 2 ใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวพฤษภ 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและไพ่นี้เป็นไพ่สรุปค่ะ ตอนนี้นะคะบางท่านนะมีปัญหานะคะ ติดขัดนะคะทางด้านการเงินนะคะ อาจจะเป็นการจัดการนะคะที่การเงินที่ไม่ดีหรือว่า คุณมีความเครียดทางด้านการเงินนะคะ ให้ระวังการ คิดมากนอนไม่หลับเกี่ยวกับเรื่องการเงินในตอนกลางคืนด้วยนะคะ ทีนี้ The Fool ออกมาเนี่ยบอกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณอยากลงทุนอะไรสักอย่างคุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงเนาะ ใน การที่คุณจะสามารถได้รับผลตอบแทนที่สูงถึงแม้ความเสี่ยงสูงคุณก็ อยากจะกระทำมันนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องการเงินนะคะสำหรับใครที่อยากลงทุนเนี่ยก็คือความคิดของคุณเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ2ใบนี้ก็คือ ไพ่3เหรียญเนี่ยออกมาบอกว่า ถ้าที่ผ่านมานะคุณทำงานหนักนะคะหาเงินเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการพยายามของคุณนะคะส่วนไพ่ Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่เวรกรรมเนาะก็คือ เป็นลักษณะที่ว่า ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานของคุณนะคะมีความรับผิดชอบนะคะก็คือขยันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องห่วงอะไรนะคะเพราะว่า คือไพ่2ใบนี้มันคล้ายกันมากเลยก็คือว่า ทั้งหมดทั้งปวงอะมันขึ้นกับความพยายามทั้งหมดของคุณที่ผ่านมานะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าชาวพฤษภจะค่อนข้างขยันหมั่นเพียรในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือทำมันตลอดเลยเนาะเพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยขึ้นมาบอกว่า คุณเนี่ย จะโชคดีนะคะในเรื่องการเงินนะคะจะมีได้รับข่าวดีรวมถึง ใครที่ป่วยก่อนหน้านี้ก็อาจจะสุขภาพดีขึ้นนะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากนะใบนี้เนาะก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เป็นไพ่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยความสมหวัง ความโชคดีนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในชีวิตคุณในช่วง ก่อนหน้านี้ที่มันดูแบบ ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะคะ สัปดาห์นี้ไพ่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยออกมาดีมากเลยเนาะ ในเรื่องการเงินนะคะ ส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่เรื่องราว ของชาวพฤษภหรือความคิดของชาวพฤษภที่มีต่อคนรักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวสลับกันนะคะ หมายถึงว่าเป็นความคิดความรู้สึก ของคู่รักของชาวพฤษภที่มีต่อชาวพฤษภนั่นเองค่ะ ไพ่สามารถสลับกันได้แล้วก็สามารถสลับกันได้ทุกใบด้วยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะว่าใบไหนเป็นของคุณใบไหนเป็นของเขานะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าความรักของคุณดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฟังนะคะ เพราะแม่หมอเน้นการทำนายที่มันเป็นลบนะคะ เชิงลบ เพราะว่าคนที่มาดูดวงก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเนาะ เราก็จะทำนายเฉพาะในแง่ลบให้ฟังนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ย คือคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คือคุณ ไม่เชื่อใจนะ หรือว่ารู้สึกว่าคนรักของคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณเนาะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอาจจะพูดจาไม่ดีใส่คุณ พูดจาไม่ดีทางสาธารณะด้วยเนาะ ทีนี้เรื่องจริงก็คือว่าเขาอะไม่ว่าเขาจะทำงานในความสัมพันธ์หรือไม่ทำงานในความสัมพันธ์ อยากจะเป็นเพื่อนคุณหรือไม่อยากจะเป็นเพื่อนคุณนะคะ หรือคอยเป็นเพื่อนคุณหรือว่าด่าทอคุณเนี่ย คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เขาทำเพื่อ คนอื่นทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งคนอื่นเนี่ยก็จะรวมคุณด้วยเนาะ ชาวพฤษภด้วยนะคะ ทีนี้ The Fool เนี่ยออกมาบอกว่า คือ ชาวพฤษภเองเนี่ย ตอนนี้เรื่องความรักเนี่ยก็คือเหมือนคุณพร้อมที่จะเสี่ยงในความรักครั้งนี้เนาะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามเนาะ คุณพร้อมที่จะเสี่ยง เพราะว่ามัน เรื่องราวของคุณเนี่ยกับคนรักเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าคุณมีความแตกต่างกันนะคะ มากๆ อย่างเช่น อายุแตกต่างกันมากๆ คนละสีผิวบ้าง หรือว่าคนละวัฒนธรรม คนละศาสนานะคะ อะไรก็ตามที่มันมีความแตกต่างกันน่ะ นะคะ ก็คือว่าคุณรู้สึกว่า คุณไม่สนแล้วอะ คือคุณแบบอยากจะเสี่ยงนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ อยากจะสู้ต่อไปถึงแม้ว่าจะมีคนนินทาคอยนินทาว่าคุณอยู่ว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมกันอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณเนี่ยอยากจะเสี่ยงสักตั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง สัปดาห์นี้เนาะ มันเหมือนว่าคุณเนี่ย พยายามเนาะจะรักษาสัญญานะคะ ที่เคยให้ไว้นะคะ กับคนรักของคุณเนาะ คือเหมือนก่อนหน้านี้อะคุณมีปัญหากันแล้วก็เลิกกันเป็นชั่วคราว สำหรับใครก็ตามที่แบบ ผ่านการเรียนรู้เสร็จแล้ว สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณจะกลับมาคืนดีกันได้นะคะ ส่วนใครที่ ยังไม่ ยังไม่กลับมาคืนดีกันนะ ยังเรียนรู้ไม่เสร็จเนี่ยนะคะ ยังไม่ผ่านบททดสอบของจักรวาลเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยอาจจะสร้างเรื่องสร้างราวนะคะ ไปคุยกับคนอื่นนะ เป็นเรื่องมือที่3นะคะ เข้ามาให้ปวดหัวเล่นนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่เหมือนแบบว่า เหมือนเนี่ยเป็นไพ่กงกรรมกงเกวียนเนาะ คือ universe นะก็พยายามจะปลุกคุณนะ ให้ตื่นนะคะ ปลุกคุณตื่นเรื่องอะไร ให้คุณรับรู้เรื่องอะไร ก็คือว่ามันเหมือนว่าสิ่งที่คุณที่มีปัญหากันทั้งหมดทั้งปวงนะคะ เป็นเพราะว่าคือคุณเองเนี่ยนะคะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วคุณเพิ่งรู้ตัวว่าคุณรักเขามากแค่ไหนนะ ในตอนที่คุณเคยใช้ชีวิตเหมือนแบบคุยกันใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบเนี้ย คือคุณเพิ่งรู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนนั่นเองเนาะ คือตอนนั้นนะคุณยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ยังไม่ได้เป็นคิงอ่ะ ก็คือยังไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าจนวันนี้คุณแบบ คุณมีพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็กลับไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือคุณมีความสุขกันยังไง แล้วเขา support คุณยังไงจนคุณเนี่ยมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยก็คือคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากจะอยู่กับเขานะไปตลอดชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ว่าคุณก็เทเขาทิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่ Main Energy นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนาะ ก็ไพ่ดูดีค่ะ ไพ่ดูดีนะ ถึงแม้ไพ่ประจำตัวก็จะคุณจะไม่ไว้ใจเขานะคะ หรือว่าคิดว่าเขาโกหกคุณอะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่หมอเนี่ยจะเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ รู้สึกกันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะแม่หมอก็จะพูดกรณีแบ่งเป็นกรณีที่1กับกรณีที่2นะคะ กรณีที่1ก็คือคุณผ่านการเรียนรู้นะคะ จากจักรวาลนะคะ ที่ให้มาเนี่ย ก็จะเป็นแบบหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ครบเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับกรณีแรกก็คือยังไม่ผ่าน เอาแบบยังไม่ผ่านการทดสอบจากจักรวาลก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยชาวพฤษภนะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณลังเลนะ ลังเลในความสัมพันธ์นี้ว่าแบบควรจะอยู่หรือควรจะไปจากความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะหันไปมองนะ ความรู้สึกผิดเก่าๆ หรือความรู้สึกผิดหวังเก่าๆนะคะ ในอดีตนะคะ ส่วนคู่รักของคุณนะคะ ก็คือว่า เขาเนี่ยก็รอข้อความของคุณนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้รับเลยนะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกแบบ เขาเรียกว่า มองความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้จะยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี แล้วบางคนก็อาจจะกลัวไป เยอะนะคะ แล้วก็ ไม่เห็นความชัดเจนสักทีเนาะ ทีนี้มันจะชัดเจนได้ไง <laughs> เพราะว่าคุณลังเลอยู่ ทีนี้นะคะสำหรับคนกรณีที่ผ่านการทดสอบนะคะ จากจักรวาลแล้วเนี่ย อ๋อแล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็คือว่า คุณทั้งสองคนนะรู้สึกว่าคุณนะเป็นตัวเลือกของกันและกันเนาะก็คืออีกคนนึงแบบ มีอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็เข้าใจก็คือเหมือนแบบความสัมพันธ์เป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนั่นแหละนะ ทีนี้สำหรับคนที่ผ่านการทดสอบจากจักรวาลแล้วเนี่ยก็จะแปลอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าคุณมีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันมันหมายความว่าตอนนี้คือชาวพฤษภเนี่ยคุณกำลังแบบคิดถึงนะคะ เรื่องราวของการแต่งงานอยู่เนาะพยายามประคับประคองแล้วก็คิดว่าแบบ จะไปให้ถึงฝั่งฝันเนาะแล้วก็คุณเองเนี่ยก็เริ่มแบบ ไม่รู้สึก ผิดนะคะกับ คือคุณเริ่มเรียนรู้ได้แล้วว่าจริงๆแล้วคือคุณต้องให้อภัยตัวเองว่างั้นเถอะนะแล้วคุณก็รู้สึกว่าจะทำมันได้ดีนะคะแล้วก็ ส่วนคู่รักของคุณน่ะก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะก็คือยังคงรอคอยนะรอคอยข่าวอยู่นะเขาอาจจะไม่ได้รับเลยถือว่าถ้าได้รับก็จะเป็นข่าวร้ายนะคะจากคุณเนาะแล้วเขาเนี่ยก็กลัวไปซะทุกอย่างว่าคุณ จะเลือกอีกคนหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไพ่ตรงกลางเนี่ยระหว่างคุณสองคนเขาบอกว่าก็คือคุณสองคนน่ะก็คือจะต้องเรียนรู้จากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็คือ ตอนนี้มันยังอยู่ในขบวนการของการเรียนรู้ที่แบบเกือบจะสิ้นสุดแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ได้กลับหัวแล้วเนาะก็มีแนวโน้มว่าคนที่เรียนผ่านการเรียนรู้แล้วเนี่ยอาจจะได้กลับมาคืนดีกันในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกใบหนึ่งให้เป็นใบสุดท้ายค่ะ ขอจักรวาลนะคะช่วยให้คำแนะนำนะคะกับชาวพฤษภในเรื่องความรักความสัมพันธ์หนึ่งใบค่ะ อะไรเอ่ยแทนแทนแทน determination นะคะก็คือว่าเป็นการตัดสินใจเนาะก็คือจริงๆมันก็คืออันเดียวกับอันเนี้ยนะคะก็คือไพ่ก็คือ the lover เนี่ยก็คือคุณมีแบบคนสองคนคุณต้องเลือกอะระหว่างคนสองหนึ่งในสองนะคะ แล้วก็บางคนก็จะเป็นลักษณะของทางสองทางที่ต้องเลือกนะว่าจะเอายังไงนะคะกับชีวิตนี้ดีนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะคุณจะต้องแบบตัดสินใจนะคะโดยคุณเองเนี่ยอาจจะถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ย อาจจะถามความเห็นจากคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าสำหรับคนที่ผ่านการเรียนรู้มาแล้วจนแบบ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยคือคุณจะสามารถรับรู้ได้เองนะคะว่าคุณควรจะตัดสินใจไปทางไหนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย วงจรนะของ กงกรรมกงเกวียนอะไรเงี้ยมันก็จะหมุนไปกลับไปกลับมานะคะเป็นแบบพายเรือในอ่างอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube นะคะได้กระจายคลิปนี้ไปให้คนที่สนใจนะคะในเรื่อง ทาโร่นะคะได้เห็นคลิปแม่หมอเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆทุกการติดตามค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะวันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ